Yeah, I'm outside in an A M G, right outside, T T. Two turn baby girl, you know me. Still with the dogs that I grew beside. All the niggas round me, ride or they die. Gotta watch the time, cause it's
Good morning ค่ะทุกคน จะบอกว่าช่วงนี้ก็คือเครียดๆเรื่องการย้ายของใช่ไหม แล้วก็เอ่มเรียกว่ายังไงอะพอมันคิดอะไรหลายอย่างมันต้องเตรียมหลายๆอย่าง อย่างก่อนหน้านี้คือเนิร์สก็ต้องโทรให้ช่างมาติดอินเทอร์เน็ตนู่นนั่นนี่นัดวันนัดเฟอร์นิเจอร์อีเกียเพราะว่าเราต้องมีสิ่งที่จำเป็นก่อนที่เราจะต้องทำงานเช่นโต๊ะทำงานต่างๆแบบนี้นะคะ เนิร์สก็จะสั่งมาก่อน ส่วนพวกตู้เก็บของอะไรเงี้ยมันยังไม่ค่อยจำเป็นมากเพราะว่าเนิร์สก็ยังใส่ในลังอื่นๆอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนิร์สก็เลยต้องรีบสั่งโต๊ะทำงานมาก่อน ก็เลยทำให้ช่วง process แบบสองสามวันก่อนหน้านี้คือเนิร์สแบบก็คิดเยอะเลือกของเยอะเลือกนู่นเลือกนี่นะคะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่เนิร์สจะต้องอยู่บ้านทั้งวัน เพราะว่าอีเกียจะมาส่งอินเทอร์เน็ตจะมาติดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เนิร์สก็คือต้องอยู่ดูแลช่างนู่นนั่นนี่ทุกอย่างนะคะ อันนี้คือช่างเพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะคะ สิ่งที่มาก่อนตอนนี้นะคะก็คือ top โต๊ะขาโต๊ะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเก้าอี้โต๊ะอันนี้จริงๆแล้วเราตั้งใจที่จะเรียกว่ายังไงอะจริงๆแล้วอยากมีโต๊ะทำงานสองโต๊ะใช่ไหมเป็นโต๊ะสำหรับแต่งหน้าทำ makeup หนึ่งโต๊ะแล้วก็โต๊ะวางคอมเฉยๆสำหรับทำงานกราฟิกนู่นนั่นนี่ของเนิร์ดหนึ่งโต๊ะแต่อันนี้คือเนิร์ดซื้อโต๊ะสำหรับแต่งหน้ามาก่อนเพราะว่าเนิร์ดแบบเออต้องทำงานต้องถ่ายนู่นนั่นนี่ก่อนนะคะก็ทุกวันนี้ก็คือไม่เป็นไรใช้รวมกันไปก่อนทั้งโต๊ะวางคอมทั้งโต๊ะแต่งหน้าอะไรแบบนี้เนาะแต่สิ่งที่เนิร์ดลืมสั่งซื้อตอนเนิร์ดสั่งอีเกียก็คือบันไดปีนเพราะว่าจริงๆเคาน์เตอร์ทุกอย่างที่นี่คือแบบเขาค่อนข้างจะทำเอาไว้สูงทุกคนแล้วแบบเราก็ต้องปีนขึ้นไปเก็บของข้างบนค่ะจริงๆการมีเก้าอี้ปีนคือเป็นอะไรที่แบบ very helpful มากๆนะคือด้วยความที่ของหลายอย่างจากเชียงใหม่เนิร์ดยัง เนิร์ดยังไม่ได้ได้รับจากเชียงใหม่เพราะฉะนั้นเนิร์ดก็เลยยังไม่มีมีดไม่มีเขียงเช้านี้เนิร์ดก็เลยทำการสั่ง Grab อาหารมากินนะคะเพราะว่าจริงๆตอนนี้ยังทำกับข้าวกินเองไม่ได้ทำได้แค่ไข่ต้มเพราะว่ามีแค่หม้อต้มเท่านั้นเดี๋ยวจะดื่มกาแฟแล้วก็รออาหารเช้าของเนิร์ดนะคะ
Leaving me, dipping out on me already. Got what you needed, I guess. Quickly learned yourself through me already. Gave you what you needed, I guess. I guess, yeah. That's why I'm not with nobody, cause I don't wanna hurt nobody. Did it over text, didn't call me. Still got love for your mommy. I know you wanna be somebody.
วันนี้นะคะเนยก็สั่งลาซานญ่ามาทานอีกแล้วร้านเพื่อนเนิร์ดเองชอบมากคือเพื่อนเนิร์ดทำอร่อยจริง อยากให้ทุกคนลอง ตอนนี้นะคะก็คือมีส่งทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดแล้วนะเดี๋ยวเนิร์ดจะแนบ ไอ จี ไว้ให้นะคะเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากไปลอง ทาน กัน
You gotta leave somebody. Yes, I'm hurting. Yes, I'm jaded. Most of
อร่อยมากเนยชอบรสเห็ดกับไก่มันว่ามันแบบนัวมากๆเลยเพราะว่าโดยปกติแล้วเนยเป็นคนชอบแบบกินคาโบนาร่ามากกว่าซอสมะเขือเทศนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เจออะไรที่มันเป็นแบบครีมครีมแล้วก็จะชอบมากเป็นพิเศษนะ
Most of these things I don't wanna say. I won't be around while you chase. You try to come back.
ให้ฉันไม่รักใคร ในเธอรัก บอกว่า เพื่อนไม่ร้องอ่ะ
โอ้ยทำงานอยู่อะ
ฉันไม่ อย่างไร ออกมา ไอ้เต้า
I always want the truth, but it's dangerous. You got something real, I bet. You wanna get with me, stop. Yes, I'm hurting, yes, I'm jaded. Most of these things I don't wanna say. I won't be around while you chase.
วันนี้นะคะก็เป็นวันใหม่แล้วนะ วันนี้เนิร์ดก็แต่งหน้านิดนึงเพื่อที่จะให้ตัวเองดูไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่นะคะ เนิร์ดจะเป็นแบบ สี่ห้า วันในการ unpack ในการจัดห้องนะคะ คือจริงๆแล้วตอนนี้มันก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไรมาก เพราะว่าอย่างที่เนิร์ดบอกว่าเนิร์ดก็ค่อยๆจัดไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเนิร์ดจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะว่า เนิร์ดเนี่ยมีอะไรอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างนะคะเอ่อจิวเวลรี่ในวันนี้นะคะเนิร์ดใส่แบรนด์เนิร์ดเอง Reverse นะคะ ก็ใครที่สนใจก็ไปสั่งซื้อกันใน ไอ จี หรือว่าทาง ไลน์ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะแนบลิงก์เอาไว้ให้นะ ส่วนเสื้อสีเขียวตัวนี้นะคะ อันนี้เนิร์ดใส่ของ Zara ซื้อมาก็แบบเป็นเขียวๆเทาๆที่เนิร์ดชอบมาก ส่วนบราใส่สบายนะคะ อันนี้เนิร์ดใส่ของมิโกะบราซึ่งเนิร์ดชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นอันนี้น่าจะเป็นรุ่น smooth นะคะ ถ้าเนิร์ดจำไม่ผิดแต่แบบใส่สบายมากคือใส่แบบอยู่บ้าน work from home นั่งนอนนะคะ ก็คือแบบมันนุ่มมากแล้วก็จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือมีฟองน้ำ support ด้วยนะคะ คนที่ชอบใส่บราที่แบบ seamless หรือว่าเออไม่ได้มีโครงนะคะ ก็น่าจะชอบรุ่นนี้นะคะ ส่วนกางเกงนะคะ อันนี้เนิร์ดซื้อจาก Shein ซื้อมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเนิร์ดก็จะมาอัปเดตนะคะเฟอร์นิเจอร์ในห้องว่าเนิร์ดเนี่ยได้อะไรมาแล้วบ้างนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็มีได้บางส่วนที่จำเป็นนะคะ อย่างเช่นที่นอนหรือว่าฟูกนอนนั่นเองนะคะแล้วก็มีพวกโต๊ะทำงานเก้าอี้อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากห้องนอนกันก่อนเลยนะ ตอนนี้ห้องนอนนะคะ คือตอนแรกเนิร์ดก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเนิร์ดจะเดี๋ยวซื้อฟูกนอนแล้วก็เดี๋ยวซื้อฐานเตียง แต่ว่าตอนนี้นะคะรู้สึกว่าฟูกนอนที่เนิร์ดได้มานะคะ อันนี้เขาค่อนข้างทำมาค่อนข้างแบบสูงพอดีสำหรับเนิร์ดนะคะเนิร์ดก็เลยเออตอนนี้ก็คือนอนแบบเป็นฟูกนอนก็รู้สึกว่าโอเคนะคะแล้วก็ทำให้บ้านมาดู homey มากขึ้นด้วย ก็แบรนด์นะคะที่เนิร์ดได้มาฟูกนอนนะคะ อันนี้นะคะเนิร์ดได้มาเป็นของแบรนด์ Komfy นะคะ เป็นแบรนด์ไทยนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะแนบ Instagram ไว้ให้เพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะพาไปชมที่นอนกันนะ ที่นอนรุ่นนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะชื่อว่า Cloud Ultimo คือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีอะไรที่แบบ คือจริงๆรุ่นนี้เป็นเหมือนตัวท็อปของแบรนด์นี้เลย คือเนิร์ดรู้จักแบรนด์ Komfy เนี่ยตอนที่เนิร์ดลองหมอนปรับสรีระ คือเป็นหมอนที่นอนเนี่ยแหละ แล้วทีนี้ด้วยความที่หมอนของเขาอะมันเป็นอะไรที่แบบพิเศษมาก มันมีช่องนู่นนั่นนี่ใช่ไหม แล้วทีนี้พอเรามานอนเนี่ย มันก็ทำให้เฮ้ยอาการปวดคอบ่าไหล่ของเราเนี่ยลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าตัวหมอนเขาแบบออกแบบมาเพื่อที่ล็อกคอของเรานะคะ หรือเวลาที่เรานอนตะแคงเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่เจ็บหูต่างๆ เดี๋ยวเนิร์ดจะเอาให้ดู เพราะว่า เนิร์ดเคยรีวิวสิ่งนี้ไปใน Instagram นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเอามาพูดใน YouTube แบบจริงจัง อันนี้จะเป็นใบแรกที่เนิร์ดซื้อแบรนด์ Komfy นะ ถอดปลอกออกมาให้ดูเพราะว่าหมอนเขาค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง นี่ค่ะก็จะเป็นหมอนประมาณนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าแบบเขาเป็นแบ่งเป็นช่องๆแบบส่วนมากเราจะนอนฝั่งนี้นะคะ ก็แล้วแต่สะดวกว่าเพื่อนๆจะนอนฝั่งไหนนะคะ แล้วแต่แต่เห็นป้าช่องอันเนี้ยก็คือสมมติถ้าเรานอนตะแคงเนี่ยมันก็จะไม่เจ็บหูนั่นเอง ถ้าเรานอนหงายธรรมดานะคะ มันก็จะล็อกคอของเราไว้ทำให้ตื่นมาเราไม่มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนอนตกหมอนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะคือเนื้อสัมผัสเขาแบบ ดีมากแล้วก็จับไปจะรู้เลยว่ามันมีความเย็นสบายไม่ร้อนคือผ้าเขาแบบดีมากจริงอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าตอนนั้นคือเนิร์ดก็คือเลือกลงทุนกับสุขภาพของตัวเองเพราะว่าเนิร์ดเป็นคนมีปัญหาปวดคอบ่าไหล่หลังเออประจำนะคะเนิร์ดก็รู้สึกว่าการมีหมอนที่ดีแล้วเราต้องนอนทุกคืนมันเป็นอะไรที่คุ้มค่าแล้วก็ไม่เคยเสียใจเลยที่ซื้อหมอนใบนี้เราถึงรู้ว่าบางอย่างเราต้องแบบเรียกว่ามีการลงทุนกับสุขภาพอะเออประมาณนี้ดีกว่านะคะอย่างอันนี้เนิร์ดก็ชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็ใช้มาตลอดติดมากจริงๆเขาก็มีหมอนหลายรุ่นค่ะไม่ใช่มีเฉพาะรุ่นนี้มีแบบ Hotel Comfy มีหมอนต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการปรับสรีระนะคะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปสอบถามแอดมินได้เพราะว่าแอดมินก็คือน่ารักมากแล้วก็ให้คำแนะนำแบบดีมากๆเลยนะคะเราพูดเรื่องที่นอนกันนิดนึงนะอย่างที่นอนรุ่นนี้นะคะที่เนิร์ดได้มาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Cloud Ultimo ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นแบบ top สุดของแบรนด์นี้เลยนะคะเพราะว่ามันดีมากจริงตอนแรกเนิร์ดก็แบบเออหมอนเขามันก็ว่าดีแล้วนะแล้วที่นอนมันจะขนาดไหนนะคะพอเนิร์ดมานอนเองได้มาปุ๊บมานอนเองปุ๊บคือจะบอกว่าแบบดีมากดีมากจริงแล้วแบบ detail เขาแบบเยอะมากๆตัวนี้นะคะคือเขาออกแบบมาแบบประณีตมากๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาจะประสานเรียกว่า memory foam นะคะกับ double pocket spring นะคะซึ่งมันก็เลยกลายเป็นรุ่นนี้ออกมานะคะแล้วก็สิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะคือจะบอกว่าพอนอนลงไปผ้ามีความเย็นสบายมากเนยคิดว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบนวัตกรรมจากอิตาลีที่เขาแจ้งเนิร์ดมานะคะเพราะว่านอนไปแล้วรู้สึกเย็นจริงๆปกติถ้าแบบบางทีเรานอนที่นอนธรรมดาทั่วไปเราจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้เย็นมันบางทีมันร้อนบางทีมันนู่นมันนี่อะไรอย่างงี้นะแต่อันเนี้ยคือนอนไปแล้วแบบแค่จับเราก็รู้สึกเลยว่ามันมีความเย็นสบายแบบบอกไม่ถูกอันนี้ก็คือสิ่งที่เนิร์ดชอบด้วยความที่ก่อนหน้านี้เนิร์ดเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องที่นอนมากเพราะฉะนั้นเนิร์ดก็เลยไม่ได้รู้ว่าแบรนด์อื่นๆเขามีการปลูกเขามีการทำอะไรหน้ายังไงนะคะเพราะว่าอย่างอันนี้เนี่ยพอมาถึงเนิร์ดก็เห็นเออเขามีการแบ่งจุดนะคะเหมือนกับนอกจากความสวยงามต่างๆแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของเอ่อสรีระ body ของเราให้เรารู้สึกไม่ปวดไม่เมื่อยนะคะถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของที่นอนต่างๆอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี่ยเขามีการผลิตหลายๆแบรนด์นะเขามีการผลิตที่นอนที่ถ้าสมมติว่าเรานอนสองคนนะคะแล้วอีกคนนึงลุกไปเข้าห้องน้ำหรือลุกไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีแรงกระแทกการเคลื่อนไหวที่น้อยลงอย่างเตียงเนี้ยเขาก็ทำออกมาเพื่อว่าถ้านอนกันสองคนเนี่ยแล้วอีกคนนึงลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเตียงมันไม่ได้ขยับมันไม่ได้แบบมันไม่ได้สั่นสะเทือนจนเราต้องตื่นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้เขาก็ออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วตัวนี้นะคะคือเขาก็มีการแบ่ง layer ของแบบ Memory Foam ต่างๆนะคะมันก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยรับน้ำหนักอะไรค่อนข้างดีนะคะมีหลายไซส์นะทุกคนแต่ว่าไซส์ที่เนิร์ด ได้มาเนอะได้เป็นไซส์เอ่อ king size นะคะก็คือไซส์ใหญ่สุดซึ่งนอนสะใจมากคือด้วยความที่ชีวิตเราเราเป็นคนนอนเตียงแบบเตียงเดี่ยวมาตลอดแล้วพอไปอยู่เชียงใหม่สักพักอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนอนเตียงใหญ่เรารู้สึกว่ามันกลิ้งได้มันนอนสบายนะคะพอย้ายมาคอนโดใหม่ก็เลยกลายเป็นว่าเออเอาเป็น king size เลยดีกว่าการนอนของเรามันจะได้แบบดีมากยิ่งขึ้นนะคะไม่รู้ตั้งแต่อายุมากขึ้นก็เป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องการนอนสุขภาพนู่นนั่นนี่เยอะขึ้นอะไรแบบนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเนิร์ดได้หมอนของเขามาด้วยนะคะเดี๋ยวเนิร์ดจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูว่าเนิร์ดได้หมอนอะไรมาบ้างนะน่าสนใจมากๆซึ่งหมอนแต่ละใบนะคะของแบรนด์นี้เขาก็จะใส่ถุงมาได้แบบดูดีมากเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ถุงใหญ่สุดเลยนะคะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหมอนตัวยูนะคะ หมอนใหญ่มากจริง อันนี้นะคะเนื้อผ้าเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อผ้าเดียวกับเจ้าหมอนปรับสรีระนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นรูปตัว U เท่านั้นเองนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นเหมือนกับหมอน three in one นอกจากเป็นหมอนที่เราสามารถแบบนอนทั่วไปธรรมดาตลอดทั้งคืนได้แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังเป็นหมอนที่สำหรับการนอนตะแคง แล้วก็ยังเป็นหมอนที่สำหรับคนที่ชอบทำอะไรบนเตียง อย่างเช่นที่เนิร์ดชอบใช้แบบแล็ปท็อป search นู่น search นี่ก่อนนอน หรือบางคนชอบเล่นเกมบนที่นอน ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องการ support วางท่านอนของเราเป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเนิร์ดก็จะมาเปิดรุ่น Hotel Comfy ให้นะคะเนิร์ดสั่งมาสองแบบนะคะคือแบบ soft กับแบบ firm แล้วแต่ว่าบางคนจะชอบนอนหมอนที่นิ่มแล้วก็บางคนเนี่ยก็จะชอบนอนหมอนที่แบบแน่นๆนิดนึงนะคะถ้าอย่างรุ่น firm เนี่ยก็จะแน่นกว่ารุ่น soft นะคะก็ไปเลือกเอาแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเนิร์ดอยากลองรุ่นนี้มานานแล้วนะคะก็วันนี้ได้มีโอกาสลองแล้วก็คือดีใจมากๆเลยนะคะสั่งตัวที่เป็น soft มาสองนะคะแล้วก็ตัวที่เป็น firm มาสองนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเราอยากจะจัดเตียงอะไรเงี้ยเราอยากจะจัดให้มันมีความ fluffy มีความน่านอนมีความแบบเวลาเตียงมันมีหมอนเยอะๆแล้วมันดูน่านอนไงนี่นะคะก็จะซีลมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราแกะออกหมอนมันก็จะพองขึ้นมาแล้วก็อันนี้นะคะเขาก็จะแถมปลอกหมอนมาด้วยซึ่งปลอกหมอนอันนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นเหมือนปลอกหมอนแบบผ้ากันน้ำด้วยนะคะซึ่งดีมากๆเลย นี่นะคะรุ่นแรกนะคะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเป็นรุ่น firm ก่อนเลยนะคะรุ่น firm ก็จะขอบเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะเป็นหมอนแบบหน้าตาแบบหมอนทั่วไปเลยนะคะเราก็จะมีโลโก้ Comfy อยู่ตรงนี้อันนี้จะสังเกตว่าเขามีความหนาแต่เนิร์ดมองว่าความแน่นของเขากำลังพอดีนะคือไม่ได้แน่นจนแบบเวอร์แล้วก็ไม่ได้นุ่มจนเวอร์นะคะก็จะเป็นรุ่น soft นะคะรุ่น soft ก็จะมีความแบบมีความบางแล้วก็มีความแบบ soft กว่าอารมณ์เหมือนกับด้วยความที่เขาบางกว่าดังนั้นเวลาที่เรานอนไปเนี่ยมันจะทำเขาเรียกว่าระนาบของศีรษะคอเราเนี่ยมันจะแบบขนาน กับที่นอนพอนึกออกปะคือเราก็จะนอนนอนแบบธรรมดาถ้าเกิดบางทีเรานอนหมอนสูงมากๆอ่ะมันจะเหมือนกับเรานอนแบบเนี้ยตลอดเวลาทุกคนซึ่งมันจะทำให้เราปวดคอได้นะคะ นี่ก็จะเป็นการรีวิวที่นอนแล้วก็หมอนที่เนิร์ดได้มาจากแบรนด์ Comfy นะ เดี๋ยวเนิร์ดจะมาจัดที่นอนของเนิร์ดแล้วนะคะ เพราะว่าเนิร์ดก็จะเตรียมพร้อมต่อการนอนในคืนนี้นะ โอเคเรามาจัดที่นอนกันดีกว่านะคะ คืนนี้เราจะได้นอนกันแบบ happy นะ
Yeah, I'm outside in an A M G, right outside, T T. Two turn baby girl, you know me. Still with the dogs that I grew beside. All the niggas round me, ride or they die. Gotta watch the time, cause it's flying right by. I'm outside in an A M G, right outside, T T. Two turn baby girl, you know me. Who am I?
อันนี้นะคะเนิร์ดก็ขอเปลี่ยนชุดเป็นเสื้อยืดธรรมดาละกันนะคะ ที่เนิร์ดได้มานะคะอัปเดตอันนี้จะเป็นกระจกนะคะแล้วก็เอ่ออันนี้พัดลมแม่เนิร์ดให้มาอยู่แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้องครัวที่เราจัดไปได้สักนิดนึงนะคะ ก็คืออย่างน้อยก็คือได้วางอะไรให้มันแบบเข้าที่เข้าทางนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนตรงนั้นก็คือยังไม่ได้ organize เท่าไหร่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องทำงานของเนิร์ดเองนะคะ ก็เนิร์ดซื้อสิ่งที่จำเป็นก่อนอย่างเช่นอ่างโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะคะ ส่วนอันนี้ชั้นวางเนิร์ดเอามาจากห้องเก่าเดินนะคะ แล้วก็อันนั้นราวตากผ้ามาจากเชียงใหม่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของที่เนิร์ดยังไม่ได้ organize อะไรดีๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีที่เก็บแบบตู้จริงจังอะไรอย่างนี้นะคะ ราวตากผ้าข้างนอกนะคะ อันนี้เนิร์ดก็ได้มาจากอีเกียเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการอัปเดตห้องนะ ทีนี้นะคะเนิร์ดก็จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่เพื่อนๆถามกันมานะคะว่าแม่เนิร์ดกับแมวจะมาอยู่ที่นี่ด้วยไหมนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยแม่เนิร์ดเขาแอบอยากกลับต่างจังหวัดทุกคน เพราะว่าแม่เนิร์ดเขาเกษียณแล้วใช่ไหม คือเนิร์ดก็เข้าใจนะว่าแบบบางทีกรุงเทพโดยเฉพาะช่วงนี้อ่ะมันไม่ได้มีอะไรให้ทำเพราะว่าด้วยความที่โควิดนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ย คือบางทีแบบแม่เนิร์ดเกษียณแล้วเขาก็อยากจะใช้ชีวิตวัยเกษียณของเขาอยู่ที่ต่างจังหวัดกับญาติพี่น้องหรือว่าเอออย่างน้อยคือมันก็ยังสามารถเดินไปไหนมาไหนได้แล้วรู้สึกว่าแบบปลอดภัยกว่าอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น ถ้าเบื่อเบื่อก็อาจจะเดินไปทุ่งนาอาจจะไปนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์เขาอะไรแบบนี้นะคะ คือแม่เนิร์ดเขากำลังรอฉีดวัคซีนโดสที่สองอยู่ เพราะว่าถ้าฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะได้กลับต่างจังหวัดได้อย่างสบายใจด้วย แล้วก็คนที่นู่นเขาจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งกังวลว่าเออเรามาจากพื้นที่เสี่ยงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เกิดว่าแม่เนิร์ดกลับต่างจังหวัดแม่เนิร์ดก็จะพาแมวอีกสองตัวไปด้วยนะคะ ไปอยู่ที่นู่นเนิร์ดคิดว่ามันน่าจะชอบพื้นที่ที่นู่นนั่นแหละอืมแล้วก็ เอ่อส่วนทับนะคะเนิร์ดคิดว่าเนิร์ดกะว่าจะเอาทับมาอยู่กับเนิร์ดเพราะว่าคือทับเป็นแมวตัวแรกของเนิร์ดแล้วก็เป็นแบบเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยเนิร์ดอยู่หอที่มหาลัยอะไรเงี้ยมันก็มีความผูกพันแหละทุกคนเนิร์ดก็เลยเหมือนอยากเอาทับมาอยู่ด้วยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็คือสิ่งที่เพื่อนๆอยากรู้ว่าเออแล้วแม่กับแมวจะอยู่ด้วยไหมอะไรยังไงคือด้วยความที่ตอนแรกเราก็คิดแหละว่าแบบว่าเออพอแม่เกษียณแล้วก็อยากให้แม่พักสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะมาหาอะไรทำแก้เบื่อเพราะว่าบางทีเกษียณมันมันก็ไม่มีอะไรทำอ่ะทุกคนอยู่บ้านเฉยๆมันก็เบื่อใช่ไหมอย่างแม่พี่นินอย่างเงี้ยคือเขาก็ยังมีการทำน้ำพุงน้ำพริกขายอะไรเงี้ยบางทีนึกก็อยากหาอะไรให้แม่ทำบ้างแต่ด้วยความที่สถานการณ์เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ด้วยนึกก็รู้สึกว่าเออให้เขากลับไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างที่เขาอยากไปเนี่ยอาจจะดีกว่าแล้วก็พอสถานการณ์เศรษฐกิจหรือว่าโควิดดีขึ้นอย่างเงี้ยเขาอยากจะกลับมากรุงเทพอีกครั้งอยากจะมาอยู่บ้างสลับกันไประหว่างต่างจังหวัดกับกรุงเทพอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่เขาเอาที่เขาแบบสบายใจอะไรแบบนี้นะคะคือส่วนบ้านที่นี่เนยก็เก็บไว้เอาไว้แบบสต็อกของคือเนยก็ยังไปเยี่ยมเยียนอยู่บ้านทุกคนคือก็ไม่ใช่ว่าแบบหายไปเลยจะอยู่แต่คอนโดอะไรเงี้ยคือเนยก็ยังกลับไปบ้านตลอดเพราะว่านั่งรถไปคือมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานแล้วเนยก็ต้องกลับไปเช็คเรื่อยๆว่าเออเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็ของส่วนใหญ่ของเนิร์ดนะคะก็ยังอยู่ที่บ้านเดิมอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนิร์ดก็ต้องเข้าไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะนี่ก็จะเป็นอัปเดตคร่าวๆเกี่ยวกับที่เพื่อนๆถามมานะก็น่าจะเป็นประมาณเท่านี้นะคะเนิร์ดคิดว่าวันนี้เนิร์ดก็จะจบ vlog นี้ประมาณเท่านี้แหละแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะ
Around me, right at the night. Gotta watch the time, cause it's flying right by. Two turn, baby girl, you know me.